คอนเสิร์ตเนี้ยครับเป็นชื่อว่า Camping in the Rain นะครับจุดประสงค์ของผู้จัดก็คือเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยครับตั้งใจอยากจะให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวช่วงหน้าฝน ปีนี้ก็เลยจัดต่อเนื่องมาปีที่สามแล้วก็สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ ทางผู้จัดเองนะครับก็ทำบริจาคให้กับโรงพยาบาลทั้งสองครั้งเลยศิลปินที่เราเรานำมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภูมินนะครับแล้วก็วสันต์สิบเจ็ดเนี่ยเขาคือนักเล่าเรื่องเขาไม่ใช่แค่นักดนตรีแต่เขาเป็นนักเล่าเรื่องเล่าเรื่องราวในเนื้อเพลงที่เขาเขียนเขาเล่าเรื่องราวก่อนที่จะ ขับกล่อมบทเพลงออกมาเขาเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เขาประสบมาให้ทุกคนได้ฟังก่อนให้ทุกคนได้ทัชใจก่อนก่อนที่จะฟังบทเพลงเพลงนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ต้องเหมาะสมกับที่เขาเป็นมือเบอร์หนึ่งเบอร์สองในตอนนี้และสำหรับสายโฟกนะครับ
ถ้าหากว่า ขอโทษนะวันนี้ถ้าเกิดว่ามีฝนเทลงมาเนี่ยศิลปินยังเล่นท่ามกลางสายฝนไหมฮะ
จริงๆก็ศิลปินส่วนใหญ่ครับถ้าเกิดว่ามีการป้องกันในระดับที่เครื่องดนตรีเขาไม่เสียหายหรือเกิดอันตรายกับศิลปินส่วนใหญ่ศิลปินจะไม่ทิ้งแฟนคลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมได้เตรียมเต็นท์ใหญ่ไว้แล้วหนึ่งตัวถ้าเกิดมี เข้าเขาเมื่อไหร่ปั๊บทีมงานเราจะยกเต็นท์เนี่ยไปครอบเวทีนะครับถ้ามันไม่แรงจนเกินไปจนเกิดอันตรายกับศิลปิน ผมเชื่อว่าศิลปินก็ยังคงจะเล่นต่อ แล้วก็แล้วก็ทางแฟนคลับเองก็ยังคงจะนั่งต่อเพราะว่าคอนเซปต์ที่เราใช้คือ Camping in the rain ครับผมซึ่งมันตรงคอนเซปต์เลย
ท้าทายมากนะ
ค่อนข้างท้าทายครับ <laughs> แต่ถ้ามันสำเร็จผมว่ามันเป็นภาพที่ดีของจังหวัด
หยิบปากกา และคิดว่าฉันจะเขียนอะไรลงไปสักอย่าง นั่งมองฟ้าภูเขานานๆแต่ฉันก็นึกไม่ออก เปิดฟังเพลง ก็ดันไปเจอแต่เพลงฝรั่ง เปิดดูหนังแอคชั่นทั้งวันแต่ฉันก็นึกไม่ออก
ว่าถ้าวันหนึ่ง ไม่พบกันอีกและชีวิตจะเป็นอย่างไร ถ้ามีวันหนึ่ง เราสองต้องไกลต้องทำสิ่งไหนก็ไม่ได้บอกฉัน จน ฉัน เข้าใจเอง จน ฉัน เริ่มเรียนรู้เอง
ที่ครั้งหนึ่งเราเคยทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะทำหรอกนะครับ เคยยอมเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ รับบทอะไรก็ไม่รู้ ทั้งที่เราไม่ได้อยากจะเป็นด้วยซ้ำแต่เพื่อแลกกับการที่ได้อยู่ในสังคมสังคมหนึ่ง แลกกับการได้อยู่ในชีวิตใครสักคน แลกกับการที่ได้รับการยอมรับจากคนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่ง มันเลยทำให้เรายอมทำในสิ่งที่เราไม่อยาก จะทำมัน แต่เรากลัวเราไม่มีคนรัก เรากลัวไม่มีคนยอมรับ เรากลัวเราไม่มีเพื่อน บ่อยครั้งเลยเลือกที่เก็บความรู้สึกที่ทำบางสิ่งบางอย่างโดยที่ไม่ได้อยากจะทำมันมาร้องไห้อยู่คนเดียว เพื่อแลกกับการที่ผู้คนมากมายเหล่านั้นเขามีความสุข สิ้นสุดบทเพลงนี้ไปใครที่เขายินดีจะรักเรา เราบกพร่องชำรุดขนาดไหนเขาก็ยังยินดีที่จะรักเรา สถานที่ไหนที่มันมีเราอยู่ในนั้นตั้งแต่ที่แรกเราไม่ต้องพยายามยัดเยียดตัวเองเข้าไปเลย ไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ได้เข้าไปอยู่ในที่แห่งนั้นอยู่ดี อยู่ในโลกของคนที่มองไม่เห็นค่าทุกท่านคือส่วนเกินครับ อยู่ในโลกของพวกเราและมีทุกคนคือส่วนหนึ่งครับ
โอ้ใจหนอใจ เจ้าเอ๋ยวาสนาข้าแม้กระไรข้าจึงผูกความรัก ที่มีไว้ด้วยความตายปล่อยร่างกายอื่นขึ้นมาพ
ในวันนี้นะครับขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณ Forest Hill ที่จัดกิจกรรมดีๆให้ทุกคนได้มา เจอกันในวันนี้นะครับผมซึ่งโรงพยาบาลเขาค้อเองกำลังจะพัฒนานะครับซึ่งตอนนี้เราเปิดเป็นสองสาขานะครับซึ่งสาขาแรกจะอยู่โซนข้างบนนะครับซึ่งจะทำให้ถ้าเกิดเป็นตั้งแต่ตำบลทุ่งสมอขึ้นไปเราก็จะให้ไปดูให้สาขาหนึ่งที่เป็นสาขาใหญ่เป็นคนดูแล
ครับ ครับ
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งคือสาขาสองซึ่งเราเปิดอยู่ตรงข้ามกับครัวเขาค้อตรงติดกับธนาคารกสิกรไทยตรงบริเวณผาซ่อนแก้วนะครับซึ่งซึ่งเราจะเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวของโซนตั้งแต่ทุ่งสมอเด็กน้อยแล้วก็ตำบลแคมป์สนนะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะพัฒนาให้โรงพยาบาลทั้งสองสาขาได้ให้นักท่องเที่ยวได้อุ่นใจว่าเพื่อมา
ครับ
เที่ยวในเขาค้อแล้วจะมีโรงพยาบาลถึงสองที่ที่จะไว้รองรับนักท่องเที่ยวและตอนนี้เรากำลังจะพัฒนาโดยที่เราจะเอาสกายด็อกเตอร์มาลงถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่
ครับ อืม ครับ
เดินทางมาจาก ที่อื่นที่ไกลสมมติว่ามาเดินทางมาจากกรุงเทพ
ครับ
หรือว่าเดินทางมาจากแถวชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับที่ต้องการที่จะกลับ กลับไปรักษาที่โรงพยาบาลที่ในกรุงเทพเราก็จะมีสกายด็อกเตอร์โดยที่เราจะได้รับ ความอนุเคราะห์จากไทยวัสดุจะเป็นทำเป็นลานจอดเครื่องบิน
ครับ
อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เรากำลังพัฒนาระบบการแจ้งเหตุ
อืม ครับ
สมมติว่าเราป่วยนะครับผมกำลังทำพัฒนาเกี่ยวกับ คิว อาร์ Code ในการที่จะเอาไปแปะไว้ตามและตามรีสอร์ทแต่ละที่ซึ่งสแกน คิว อาร์ Code นี้จะเป็นการปักหมุดอัตโนมัติว่า ตำแหน่งของเราอยู่ตรงไหน แล้วก็แจ้งเหตุมาว่าท่านป่วยเป็นอะไร
ครับ
ทีนี้เราก็จะถ้าเกิดปักหมุดเสร็จแล้ว
อืม
เราก็จะรู้ว่าเราจะเป็นการคำนวณว่าจากที่ท่านอยู่มาถึงโรงพยาบาล จะใกล้ที่เขาค้อหนึ่งหรือเขาค้อสอง
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใกล้เขาค้อหนึ่งเราก็จะส่งทีมจากเขาค้อหนึ่งไปรับท่านที่
อืม
รีสอร์ทหรือที่พัก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใกล้ที่เขาค้อสองเราก็จะส่งทีมจากโรงพยาบาลเขาค้อสองไปรับ
ครับผม
จะให้ให้ทุกท่านที่มาเที่ยวที่เขาค้อได้อุ่นใจและเที่ยวอย่างมีความสุขครับผม
ครับผมขอบคุณตัวแทนจากโรงพยาบาลเขาค้อนะครับ
คนครับ